สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับ กับเซียนตัวใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมได้เป็นภาพสมเด็จมาให้ชมเนาะนะครับ อันนี้เป็นบางขุนพรหมนะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหม นะครับ พิมพ์ เส้นด้ายใหญ่ นะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่ นะครับ พระได้สวยนะ ครับพระได้สวย นะครับดูแล้ว เนื้อหานี่มันเลยแหละครับ เนื้อหานี่มันเลย นะครับเส้นด้ายใหญ่ นะครับ บางขุนพรหมนี้เขามีอยู่หลายพิมพ์นะครับมีอยู่หลายพิมพ์ นะครับโอ้ น่าจะเป็น10พิมพ์ได้เหมือนกัน นะครับพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ทรงเจดีย์ พิมพ์ฐานแซม นะครับพิมพ์ เกศบัวตูม พิมพ์เส้นด้าย พิมพ์สังคติ แล้วก็จะมีสังคติเขาเรียกสังคติหูช้างนะครับ อกคุด นะครับแล้วก็ฐานคู่ อีกพิมพ์หนึ่งจะเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ ผมก็ ดูองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่ นะครับเนื้อหาเขาสวยนะเนื้อหาเขาสวย นะครับมันเรื่องธรรมชาติ นะครับเรื่องธรรมชาตินี่มันเลย นะฮะ ดูแล้ว เขาเรียกว่าไง ดูแล้วซึ้งดีครับดูแล้วมันดี นะครับ พระดูแบบนุ่มๆตาดี ก็มีทั้งกูเก่ากูใหม่นะครับบางขุนพรหมนี้ก็มีทั้งกูเก่ากูใหม่ถ้าคาบกูหนาๆหน่อยก็ตีเป็นพวกโซนกูใหม่เนาะ นะครับถ้าคาบกูบางๆหรือบางองค์อาจจะคาบกูน้อยๆนะครับเพราะบางทีมีการเอาออกจากกูก่อนนะครับ ก็จะ ดูพิมพ์เอาดูพิมพ์ดูเนื้อเอานะครับ องค์นี้ก็ได้สวยอยู่นะองค์นี้ก็ได้สวยอยู่ นะครับองค์นี้ก็ได้สวยอยู่ อ่ะเผื่อมีท่านใดชอบเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ นะครับเผื่อมีท่านใดชอบนะครับชอบสมเด็จ จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย นะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็ได้สมเด็จมาถ่ายให้ชมวันนี้ นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ